รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ Next Entertainment เสนอ ไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการไลฟ์สาระ Saturday กับเราสองคนผม
ไลสาระ Saturday
KAPPER ฮะ
และผมไกด์ครับ
ครับผมแน่นอนนะครับทุกคืนวันศุกร์แบบนี้เลยนะครับเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีฮะ
ครับพี่
เวลาแบบนี้จะพามาให้หิวตลอดเวลาแน่นอน
ถูกต้องและทำ
พาไปเที่ยว
ไมพี่ต้องยืนนำหน้าผมด้วยอ่ะ
ทำไม ไกด์ถ้าเรายืนเสมอภาคสิมึงดูเนี่ยเห็นไหมนี่อย่างเงี้ยมีรถมามีรถมามันอันตราย
มันก็จะเฉียว ไปยืนที่เดิมที่เดิมที่เดิมดีแล้ว
เรายืนที่เดิมนะ
ผมห่วงความปลอดภัยของพี่
compose เราต้องเป๊ะ
ต้องแบบยืน
อย่ากางไม้กางลงไปไม่ได้
ไม่ได้
ที่มายืนแบบนี้เนี่ยจะบอกว่า
ฮะ
เราเนี่ยจะมาหาของกินนะฮะในทุกๆย่านทุกๆที่
ผมถามพี่จริงๆเหอะพี่กินเส้นกับผมป่ะ
ไกด์ ให้พี่พูดเลยนะเรื่องกินเส้นเนี่ยพี่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าเวลาไปออกกองไร้สาระที่ไรไกด์ก็จะแบบ ทุกคนก็จะกรีดพี่ไกด์อะไรก็พี่ไกด์พี่ไกด์จนพี่เนี่ยไม่มีใครสนใจ
พี่
ต้องเรียกร้องสนใจด้วยการทำสีผมโวยวาย
เดี๋ยว คนละกินเส้น
อ่ะ
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
ไกด์ครับวันหลังช่วยบอกด้วยครับว่าไปกินเส้นก๋วยเตี๋ยวกันไปกินก๋วยเตี๋ยวผมไหมไปกินเส้นไหม
ก็พี่กินเส้นกับผมไหม
ไกด์พี่อะไรเหี่ยใจนะ
ผมเป็นวัยรุ่นอ่ะผมก็ต้องรวบคำไงคืออย่างนี้พี่ทุกวันนี้เนี่ยโซเชียลกำลังมาใช่ไหม
ใช่
เราต้องใช้แอปให้เป็นประโยชน์
ครับ
ผมไปรู้จักแอปหนึ่งมา
แอปอะไรแอปแบร์
นี่ครับแอปนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะตามไปหาร้านอาหารที่อร่อยทุกซอกทุกมุม
ยังไง
แอปนี้ครับสามารถที่จะบอกได้เลยว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหนร้านนี้มีอะไรอร่อยและกี่ดาวกี่ดาวความอร่อยกี่ดาว
อ๋อ แล้วตรงนี้อยู่ตรงไหน search ครับ
ตอนนี้เหรอ
search ไหมฮะ
พหลโยธิน54
พหลโยธิน54
ก่อนอื่นเราต้อง
ร้อนไหมเนี่ย
login กับ Facebook ก่อน
อ๋อแล้วเอก Facebook อ๋อ
สามารถที่จะ login ผ่าน Facebook ได้ด้วย
อ๋อ
พอเรา login เข้าไปปั๊บเนี่ยแล้วเราก็ search หาบริเวณร้านอาหารที่อยู่รอบๆบริเวณนี้
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงมันมีบอกว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่กี่เมตรเองนี่
ใช่ครับพี่ไปกินเลยดีกว่าพี่
ชื่อร้านไหวป่ะ
เฮ้ย
ถามแค่นี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพ
จริงๆ
ไลค์สาระแซทเทอร์เดย์
อยู่ไหนเนี่ย
นี่พี่ ร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวลง
เฮ้ย เฮ้ยเสียภาพหมดเลยอ่ะ
พี่ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพ
ฮะ เขาชื่ออื่นไม่มีเหรอวะที่มันดูจะลงจิตใจกว่านี้
จริงๆก็มีเนี่ยพี่เห็นไหมก๋วยเตี๋ยวเนื้อจินตนาแต่ที่
คือยังไงกินแล้วซีม่องเท่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมรู้ในรีวิวที่ไปดูมาเนี่ยเขาตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพ
เออ เออ อ่ะ อ๋อผ่านแอปผ่านแอป
เขาบอกว่าเนื้อมันหอมและนุ่มมากก็มีเนื้อโกเบด้วยนะพี่
นี่คือต้องข้ามไปหาเขาใช่ไหมเนี่ยทำไมไม่ให้ร้านเขาย้ายมาหาเรา
ก็ถ้าพี่ไม่ข้าม พี่จะบ้าเหรอพี่ก็ร้านเขาตั้งอยู่กับที่
เราควรจะเดินไปหาเหรอ
พี่เดินได้พี่ควรจะเดินไง
อ๋อเหรองั้นเดินไม่ได้แล้ว
ไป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 
เดี๋ยวก่อนสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนคนไหนชื่อพี่มนเนี่ย
นี่ไงพี่มนต์
พี่มนแกปเปอร์ขอถามอย่างแรกก่อนเลย
ค่ะ
ชื่ออื่นไม่มีตั้งหาชื่อร้านนะฮะก๋วยเตี๋ยวโลงศพเนี่ย
ลูกค้าค่ะเป็นรหัสลับ <laughs>
เป็นรหัสลับ
แรกเลยคือจะไม่มีชื่อร้าน
ครับ
แล้วพอลูกค้าเนี่ยเขาจะนัดเจอกัน
อ๋อ
กินก๋วยเตี๋ยวใกล้ๆร้านโลงศพพอเรียกไปเรียกมาเหลือแค่
ก็เลยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพ
ก๋วยเตี๋ยวโลงศพ
เดี๋ยวก่อนข้างๆนี้เปิดโลงศพจริงๆเหรอ
นู่นน่ะร้านเดิมอะค่ะ
อ๋อร้านเดิม
หลังจนกัน
อ๋อหลังชนกัน
แปลว่าเนี่ยเปิดมากี่ร้านแล้วครับ
ก็
เฮ้ยนาน
จะย้ายมาจากร้านข้างในตอนน้ำท่วมอะค่ะ
ตอนน้ำท่วมอ๋
เยอะเยอะมาก
อ๋อ
อ
ก็เพิ่งจะ
เกือบมิด
โอ้โห
เกือบมิดร้านนี้เปิดตั้งแต่ปีไหนครับเนี่ย
2499ค่ะ
เฮ้ยสมัยนั้นนะอันธพาลยังครองเมืองอยู่เลยอะ
เกือบ60 ปีได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือขายเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
หมูล่ะฮะหมูมีไหมครับ
นี่คือ
หมูเพิ่งมามีตอนหลังเนี่ยค่ะ
อ๋อหมูมีตอนหลัง
ตอนนี้ก็ลูกค้าก็
ครับ
มาถึงร้านทั้งที
ค่ะ
จะกินอะไรพี่
ผมไม่ขอเลือก
ทำไมอ่ะ
ร้านเจ้าของร้านรู้อยู่แล้วว่าอะไรเด็ด
จัดให้
อ๋อ
เราต้องไม่เลือก
นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดอันนี้คั้นสดๆเลย
นี่เลย
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่มีการรักษามาตรฐานยังไงล่ะครับ
คือจะปรุงไว้เสร็จแล้วก็ จะใครทำก็ได้เหมือนกัน
อ๋อ
จ้ะ
อ๋อ ตอนนี้ฮะทั้ง3เมนูเด็ดของทางร้านนี้ตั้งอยู่ข้างหน้าแล้ว
มีอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่มนต์แนะนำดีกว่า
มีอะไรบ้างพี่มนต์
ก็จะอันนี้จะเป็นยำเนื้อโกเบค่ะ
ยำเนื้อโกเบ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลวกจิ้มค่ะ
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มเนื้อ
อันนี้ใช่
ย้ำอีกทีจะมี
ถ้าปกติก็จะใส่รวมทุกอย่างจะมีเครื่องในอะไรด้วยอันนี้เป็นสดลายแล้วก็เนื้อน่อง
ครับผม เนื้อน่อง
อันนี้ก็จะเป็นโกเบ
โกเบ
อันนี้คือตัวเดียวอันเดียวแล้วก็มีกระดูกอ่อน
ตัวเดียวอันเดียว
อ๋อกระดูกอ่อน
แล้วก็กระดูกอ่อน
อันนี้เป็นมะร้อนค่ะก็แล้วแต่จะเลือกเฉพาะที่ชอบก็ได้แล้
อ๋อ
ครับ
วจะให้ใส่รวมๆก็ได้
อ๋อ อ๋อคล้ายๆเหมือนเกาเหลาเนี่ยแหละเป็น
ครับผม
จะเป็นเซตใช่ใช่ใช่
หม้อ งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าฮะ
ครับผมอ่ะพี่แก๊ปชิมก่อน
มา เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อน น้ำลายไหลเลยพี่มีนี่
อะไรฮะ โอ้โหนี่พกมาจากบ้านเลยเหรอ
ออกมา
พกตะเกียบมาเองเพราะวันนี้บอกแล้วว่าเราจะมากินเส้น เนื้อนุ่มมาก
ค่ะ
นุ่มและหอมแล้วก็น้ำยำเนี่ยรสชาติเข้ากันมากของเด็ดของเด็ดมันต้องกินอัน
ไม่
นั่นน่ะ
นี้พี่
จริงเหรอสาบานเพิ่งเคยกินครั้งแรกเนี่ยอันเดียวตัวเดียวเนี่ย
มันไม่มีอะไรอร่อยพี่
อร่อย
แค่พี่ไม่ต้องไปนึกภาพถ้าพี่ไปนึกภาพตาม
เฮ้ย ไอ้ที่กินอยู่เนี่ยไม่ได้เนื้อ คือรสชาติคล้ายๆกับเขาเรียกว่าเอ็นเนื้อหรือเอ็นแก้วอะไรพวกเนี้ย
จะกรุบกรุบ
มันเป็นอย่างนั้น
แต่อันนี้จะมีความหนึบๆกว่า
ใช่
ขอถามถึงเคล็ดลับความอร่อยของเนื้อทั้งหมดหน่อยครับผมว่า
ค่ะ
ทำยังไงครับผมบอกได้ไหม
ค่ะ
บอกได้ไหม
เราก็จะใช้เป็นส่วนเราไม่ได้ คัดทั้งหมดแต่คือเราจะคัดเป็นส่วนๆอย่างสามชั้น
อ๋อ
น่องแล้วก็
คือง่ายๆว่ามีการคัดวัตถุดิบว่าในแต่ละส่วนเนี่ย
อะไร ใช่ใช่ใช่เออ
เราจะขายส่วนไหนบ้าง
ใช่ใช่
ส่วนขั้นตอนหรือวิธีการหมักอันนี้ไม่บอก
อันนี้
สูตรลับ
ไม่หมักก็คือก็ต้ม
เอาจริงเหรอ
ใช้เวลาเราใช้เวลาอย่าง
อ๋อ
เพราะเราที่นี่คือจะต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆประมาณ6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
6 ชั่วโมงครึ่งคือแล้วแต่ระดับเนื้อด้วย
เดี๋ยวชิมก่อนชิม
นี่ใส่หลังจากที่ใส่ผักเรียบร้อย
แต่ชอบน้ำจิ้มมากเลยนะผมว่า
ทำไมอ่ะพี่
น้ำจิ้มมันสูตรเด็ดแล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นมะนาวสดมะนาวแท้
ตามที่แอปบอกมาทั้งรูปร่างหน้าตารสชาติเนี่ยผมการันตีว่าเหมือนกับในแอปจริงๆ เหมือนกับที่ทุกคนคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นมาจริงๆว่าอร่อยพี่มนต์คิดว่าอะไรเป็นสูตรเด็ดเป็นทีเด็ดที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจแล้วก็ถึง
ติดอกติดใจ
ก็คือเรื่องเนื้อนี่ก็ลูกค้าก็จะคอมเมนต์ทุกคนว่ามันไม่คาว
กินร้าน ครับผม
แล้วก็คือมันจะนุ่ม
ฮะ
แล้วก็สามารถเลือกได้หลายส่วนทั้งมันไม่มันอะไร
ร้านอยู่ตรงไหนครับบอกกันย้ำอีกทีหนึ่ง
อยู่ซอยพหลโยธิน54ค่ะเข้าซอยมาประมาณ30เมตร
ครับ เดินเข้ามาเห็นแม่ค้าเลยแซวกันได้
ใช่ขวามือเลยค่ะ
มากินได้พหลโยธิน54ไม่ไกลด้วยมากินกันได้
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตพี่มนต์ผมขอรับประทานก่อน
ค่ะ
พี่มนต์ดูแลลูกค้า
เชิญเลยค่ะสะดวก
ขอบคุณครับพี่มนต์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
มากคร
ค่ะ
ครับพี่มนต์เจ้าของร้านสวยใจดีสปอร์ต
ับ
สะพานใหม่
สปอร์ตสะพานใหม่
ทำไมอ่ะแค่อยู่สะพานใหม่อ่ะ
ไม่ใช่กทม
นั่นกทมสปอร์ตสะพานใหม่
ไลค์สาระแซทเทอร์เดย์ ช่วงสาระ around the world
ครับ 안녕하세요 ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่ช่วงสาระ Around the World กับผม KAPPER
แยมโลค่ะ
เนทครับ
กินนี่ของกินแปลกมากอ่ะเป็นไอศครีมที่อยู่ใน
แท่ง
ด้ามร่มอะไรก็ไม่รู้เขาบอกมันเหมือนป๊อปคอร์นเราเดินที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นตลาดเก่า
ตลาด
ที่มี
ของเก่า
ของเก่า
ที่มีแบบว่าอะไรนะมีของเก่าขายของที่ระลึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วที่เนี่ยแต่ก่อนที่เนี่ยมีหนูเยอะใช่ปะแล้วยังไงนะ
แล้ว
รัฐบาลก็ออก
รัฐบาลเขามีนโยบาย
เป็นมาตรการออกมาเนอะ
ใช่ ว่าให้ทุกบ้านช่วยกันจับหนูมา
ใครที่จับหนูมาได้เนี่ยเราก็จะให้ค่าหัวไปปัจจุบันนี้เนี่ยทำให้ที่เกาหลีเนี่ยไม่มีหนูถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% ก็อาจจะยังมีอยู่แบบสักประมาณแบบ 1-2% เอาคือมันหายากแต่นั่นก็เป็นสาระความรู้ที่ดีที่เอาฝากในช่วงสาระ Around the World เองฮะ
นี่มันย่านไหนวะเนี่ย
นี่ย่านทาวน์อินทาวน์พี่
อ๋อย่านเนี้ยดาราเดินผ่านเยอะ
ใช่พี่
มา cast งาน
นี่พี่ตอนนี้ผมพามาที่ย่านนี้เนี่ยผมจะพามาร้านที่2
ครับ
ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เปิดมาได้ไม่นาน
ไกด์เดี๋ยวก่อนอีร้านแรกมันจะมีเส้นเลยมีแต่เนื้อ
ก็ร้านนั้นเนื้อเขาเด็ดไงเนื้อเขาเด็ดจริงๆมีทั้งโกเบพี่จะกินเส้นไหมล่ะ
แล้วถ้าเกิดร้านนี้เขาเส้นเขาเด็ดอ่ะเราไม่กินแต่เส้นแล้ววะ
กินแต่เส้นอย่างเดียว
ช่วยกิน
คือก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องกินกับเส้นแต่ว่าอันนี้เนี่ยเรามาที่ร้านแซ่บสามแยก
โอ้นี่กำลังอ่านอยู่เนี่ยแซ่บสามแยกก๋วยเตี๋ยวหมูสับต้มยำเคยกินไหมฮะ
เขาเนี่ยบอกว่าร้านเนี่ยเปิดมาไม่นานไม่ได้เปิดมาในระยะเวลาที่แบบโอ้40 ปี30 ปี 50 ปีอะไรเงี้ยเขาเปิดแป๊บเดียวแล้วก็มีชื่อเสียงรสชาติอร่อยมีคนมารีวิวลงในแอปด้วย
ใครบอก
แอปนี่บอกเลย
เราควรเข้าไปในร้าน
เพราะว่า
ฝนตก
งั้นไปพี่
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ
พี่วัดเจ้าของร้าน
โง่เฮงใบหน้าบ่งบอกนี่คือเจ้าของร้าน
นั่งคุยกันไหม
ดูเราเสียมารยาทยังไม่รู้ฮะ เชิญครับดีฮะ
เชิญครับผม
ถามก่อนพี่ทำไมร้านถึงชื่อว่าแซ่บสามแยกครับ
คือจริงๆแล้วมันมีน้องอีก2คนเป็นหุ้นส่วนก็คือทุกคน3คนเนี่ยชอบกินก๋วยเตี๋ยว เฮ้ยวันหนึ่งเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไหม
ครับ
มันก็ถามว่ามันจะไหวเหรอพี่ร้านก๋วยเตี๋ยว ไหวดิทำไมอ่ะมึงไม่ชอบเหรอ เราทำเพราะเราชอบครับ
อะไรเป็นตัวมัดใจลูกค้าให้มากินร้านเราได้นะฮะ
น่าจะเป็นเรื่องรสชาติกับความแซ่บอันนี้จริงไอชื่อแซ่บสามแยกนี่แซ่บจริงนะ
แต่วันนี้เนี่ยที่มาลองเนี่ยเพราะว่าผมไปเห็นในแอปมา
ครับผม
เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก
ครับผม
ผมอยากมาลองว่ามันจะจริงอย่างที่แอปเขาว่าหรือเปล่า
ได้ครับยินดี
แต่ว่าพี่จะทำเองเลยเหรอครับ
ทำเองครับ
เดี๋ยวก่อนนะ เรียนมา
เรียน ก็ไม่เรียนมาครับก็คืออาศัยว่า เราก็ชอบทำเหมือนกัน แล้วก็พอไปกินร้านหนึ่งแล้วแบบโหชอบมากเลยก็เตรียมตามจีบเขาอยู่นานจนกว่าเขาจะแบบเขาจะเฮ้ยสอนว่าเฮ้ยไปทำยังไงอะไรเงี้ยครับผมไม่ได้ไปซื้อสูตรเขานะ
ครับ ไปขโมย
ไปขโมยใช่ เขาก็จะมีแบบกลยุทธ์แบบว่าเอ้ยวันนี้ว่างไหมวัดไปช่วยพี่ทำบุญหน่อย ไปช่วยพี่ขายก๋วยเตี๋ยวหน่อย
ครับ
กี่ชามครับพี่400โอ้โห ลวกมือเปื่อยก็เลยได้ประสบการณ์ก็เลยทำเป็น แล้วก็หุ้นส่วนทุกคนในร้านก็ทำเป็นหมด
นี่ เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่าน้ำ จะเข้มข้นหรือจะแซ่บจริงอย่างที่ บอกหรือเปล่า เป็นไง
โอ้ยแซ่บจริง
โกหกป่ะ
ไม่โกหก ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบกินรสจัดชอบกินรสแซ่บๆไม่ต้องสั่งอะไร
เดี๋ยวก่อนบอกได้ใช่ไหมว่าไม่เอาเผ็ด
บอกได้ครับบอกได้
แล้วทำไมผมบอกพี่ไม่ทำอ่ะหรือไม่ได้บอก
พี่ไม่ได้บอก
พี่ไม่ได้บอก
พี่บอกเองว่าจัดมาเลยครับพี่
จริงเหรอ
พี่เป็นคนพูดเองขอหนักๆจัดมาเลย
พี่ไม่ได้พูดนะ
เดี๋ยวกลับไปกอเทปดู
นั่นไงชอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อนแต่อันนี้มันจะดีตรงที่ว่าถั่วนะฮะถั่วลิสงที่เอามาคั่วเนี่ย
ครับ
ไม่ป่นจนเกินไปทำให้น้ำมันดูไม่ข้น
ใช่ครับ
แล้วก็เวลากินเนี่ยเม็ดถั่วมันจะแบบมีความมันๆกรุบๆใช่
เส้นที่นี่เขาอร่อยนะพี่เส้นหนึบแล้วก็ไม่ติดกันด้วย
และที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่คือยังไงฮะอันเดียวกัน
อันนี้ อันนี้เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวแบบว่าสั่งพิเศษมาจากทุ่งสงนครราชสีมา
ไม่ใช่
นครศรีธรรมราชครับ มันจะมีความบางพิเศษ แล้วก็กรอบลองดูได้ครับมันไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
เดี๋ยวก่อนแล้วอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเหมือนกัน คือเราเคยทำเป็นใบเกี๊ยวปกติที่ซื้อตามตลาดทั่วไป
ตลาดทั่วไปใช่
ลูกค้าไม่กิน
เกี๊ยวมันบาง
ครับบางกรอบ
แล้วก็ที่สำคัญ ที่เรากินเนี่ยกินแป้งไม่เยอะ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้มีชื่อเมนูไหมครับ
ก็เกี๊ยวกรอบนี่แหละครับ
เรียกเกี๊ยวกรอบ
ครับผม
เวลากินก๋วยเตี๋ยวร้านที่วัดเนี่ยข้อสำคัญหนึ่งอย่าคุยกันอย่าเล่นกัน
ทำไมอ่ะ
เพราะสำลัก ตายได้
พริกเยอะพริกเยอะ
พริกเยอะจริง
พี่วัดครับร้านนี้เปิดมานานแค่ไหนแล้วครับ
ปีครึ่งครับ
ปีครึ่ง
ครับปีนี้เกือบครึ่งครับไม่นานไม่นาน
อะไรถึงทำให้เราบูมได้ขนาดนี้
มันต้องมีแบบสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ก็คงเป็นเรื่อง การใส่ใจในวัตถุดิบมั้งครับ แล้วก็วิธีการอะไรจะเรียกว่าอะไรอย่างวิธีการทำอ่ะวิธีการปรุงก๋วยเตี๋ยวอ่ะแต่ละชามอ่ะ
ครับผม
ที่มันต้องเท่ากันทุกชาม
พี่วัดครับร้านนี้เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด7 โมงเช้าครับปิดทุ่มหนึ่ง
เปิด7ปิด7เปิด12 ชั่วโมง
ใช่ครับ
12 ชั่วโมงอ่ะร้านอยู่ตรงไหนละแวกไหนเดินทางมายังไงครับพี่วัด
ร้านอยู่ตรงสามแยกศรีวราครับ ถ้าเดินทางมาจากเลียบทางด่วน เลี้ยวซ้ายตรงบ้านนุ่นซุง
บ้าน
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งเจอสามแยกอยู่ตรงสามแยกเลยครับเจอเลยครับ
มาไม่ยากอ่ะโอเคในวันนี้ขอบคุณพี่วัดนะฮะที่แนะนำอาหารอร่อยๆแบบนี้ให้กับเราแล้วก็ยังรวมไปถึงนะครับร้านนี้เราให้เลยครับไลค์เลย เย้
อันนี้แค่ร้านที่2พี่เป็นไงรสชาติแซ่บไหม
พี่ว่ามันแซ่บจริงอันนี้การันตีนะฮะใครที่ชอบกินอะไรรสจัดๆเหมาะแต่พี่คงไม่เหมาะ
พี่ไม่เหมาะใช่ไหม
เผ็ด
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงอะไรป่ะตอนนั่งกินอ่ะ
ฟ้าผ่าดิดังขนาดนั้น
ร้านต่อไปพี่
ทำไม
เหมาะเหม็งเลยพี่ได้ยินชื่อร้านแล้วพี่ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันจริงเหรอวะ
ชื่อว่า
เย็นตาโฟฟ้าผ่าเขาบอกว่ารสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเย็นตาโฟอร่อยมาก
ไป
ร้านต่อไปพี่
ตรงไหน
ไปขึ้นรถสิพี่พี่จะเดินไปไหมล่ะ
เดินไกลเนี่ยเรียกรถไปได้ไหมเนี่ย
8 โลครึ่ง
อ๋อเราเรียกไม่ได้เหรอ8 โล
เดินไป
ไลค์สาระแซทเทอร์เดย์
ไกด์ พี่พูดเลย
ว่า
พี่ไม่ไหวละ
พี่นี่ร้านสุดท้ายแล้ว
จริงเหรอ
ร้านสุดท้ายของวันนี้แล้วอย่างที่ผมบอกว่าผมจะพาพี่มากินเย็นตาโฟฟ้าผ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปรู้จักเจ้าของร้าน
นี่ดูจากแอปไปใช่ไหมเนี่ย
ดูแล้วมีคนรีวิวมาบอกว่าอร่อยเด็ด รสนี่แบบ
มาถึงทั้งทีอย่าให้เสียชาติเกิดกินไปให้เต็มที่ ไม่มี limit
พูดเองนะ
ชีวิตไม่อั้น
ป่ะ
อ๋อ
พี่เจ้าของร้านอยู่ไหนอะครับ
พี่เจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
อยู่นี่ค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เห็นไหมบอกแล้วว่าแต่งหน้าแต่งตัวแบบนี้เจ้าของร้านชัวร์
ทำไมพี่
ดูออกเด้งสุดอันนี้ชื่อพี่
จัดเต็มค่ะพี่เอค่ะ
พี่เอ
เจ้าของร้านเย็นตาโฟฟ้าผ่าสูตรคุณเอค่ะ
ทำไมต้องสูตรคุณเอฮะ
ก็มีคนลอกเลียนแบบค่ะ
อ๋อก็เลยต้องเป็นสูตรคุณเอ
ใช่ค่ะ
ที่ร้านนี้ขายเย็นตาโฟเหรอครับ
มีเย็นตาโฟมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะมีผัดไทยข้าวผัดปูอะไรในปากหมูสะเต๊ะฟ้าผ่า
ต้องบอกว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ก็5 ปีแล้วค่ะ
5 ปี
5 ปีแล้วใครเป็นคนตั้งชื่อนี้ครับเย็นตาโฟฟ้าผ่าแล้วทำไมต้องฟ้าผ่าด้วย
พี่เลนไหมคะ
พี่เลนจริง
ๆทำไมต้องฟ้าผ่าล่ะครับ
ปกติเราไปทานก๋วยเตี๋ยวที่อื่นใช่ไหมปรุงให้ปลายมันยังไม่อร่อยอ่ะ นี่พี่ก็อยากสื่อถึงเรื่องรสชาติว่ามันคำเดียวแล้วมันใช่เลยมันฟ้ามันผ่า
กินปั๊บเปรี้ยง
ฟ้าผ่าคือรสเผ็ดมาก
อ๋อเผ็ดมาก
ทานเผ็ดไม่เก่งก็สั่งเผ็ดน้อยถ้าเด็กๆมาเอารสไม่พริกค่ะมีเลือก3รสเราไม่ได้เน้นแค่เฉพาะเย็นตาโฟค่ะเน้นทุกเมนูที่มีในร้านของเราเลย
ให้พี่เอ๋เนี่ยจัดเด็ดๆมาให้สัก2เมนูแล้วกัน
พี่เอ๋บอก
ขอ3ได้ไหมแถมให้
โอ้มา
ตอนนี้อาหารอยู่บนโต๊ะ
พี่แค่ผมได้กลิ่นพริกผมก็แสบตุ๊สแล้วอ่ะ
โธ่ แค่ได้กลิ่น
แค่ได้กลิ่นผมก็แสบตุ๊สแล้ว
นี่แค่เห็นน่ะ ยังไม่กล้าเลย ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
4 โมงเย็นก็มาได้แล้วค่ะ
4 โมงเย็นมา5 โมงปิด
ถ้าไม่กลัวตัวดำมาเลย
4 โมงมา5 โมงปิด
ไม่ใช่
ปิดกี่โมง
เที่ยงคืนค่ะ
ปิดเที่ยงคืน
เดี๋ยวเราต้องมาชิม
ครับ
ค่ะก็นี้ก็เรียกว่าเย็นตาโฟต้มยำแห้งค่ะจะมีเส้นปลาทาโร่โรยหน้าแล้วก็จะมีถั่วตัด
ครับผม
ถั่วสไตล์ถั่วทอดหอมใส่ในก๋วยเตี๋ยวใส่ในเย็นตาโฟหรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็ได้ค่ะ
ครับผม
จะหอมมาก
อร่อยอร่อยหอมมากเลยครับคุณผู้ชม
อันนี้เนี่ย
อันนี้เผ็ดน้อยทานได้ไหมคะ
เผ็ดน้อยอร่อยกำลังดีสำหรับแก๊ปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวชิม
ไหนชิมชิชิมชิ
เย็นตาโฟฟ้าผ่า
คำเล็กจังเลย
ต้องซดน้ำด้วยค่ะ
โอเคฮะ
จะแซ่บซ่าผ่าถึงใจ <laughs> แซ่บยังมา
นี่ไม่ต้องกิน
มันเผ็ดมันเผ็ดเงี้ย
น้ำผ่าไหม
ผ่าจี๊ดถึงใจจริงๆเลยอ่ะ
เป็นไง
อันนี้เนี่ย เผ็ดเผ็ดจริงๆแต่นอกจากความเผ็ดแล้วเนี่ยมันยังมีความเปรี้ยว
ค่ะ
คือเขาเรียกรสกลมกล่อมอ่ะอยู่ในนี้เนี่ยครบถ้วนจริงๆอ่ะเมนูต่อไปครับ
อ่ะ
เอาลองข้าวผัดปูละลายในปากก่อนไหมคะ
โอเค
ได้
อาหารคาวก่อนเนาะ
ส่วนไหนที่ละลายในปากฮะ
เม็ดข้าวค่ะ
เม็ดข้าว
ใช่แล้วข้าวจะนุ่มมาก คนก็หุงทั่วไป
เฮ้ย
เคย
ไหมเขาจะใช้นิ้ว
คุณผู้ชม
เห็นบ้าง
ยัดใช่ไหม
มันละลายในปากจริงอ่ะ
อร่อยไหมคะ
มันนุ่มแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ย
มันจะมีเคล็ดลับความอร่อยอันนี้มันจะมีข้าว3ชนิดด้วยกันมีข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวเสาไห้3ชนิด
นี่ครับ ฮะ เมนูต่อไป
ชื่อหมูสะเต๊ะฟ้าผ่าค่ะ พี่ไม่ดึงไม้ออกให้
<laughs> ดีครับ
อันเนี้ยนุ่มกลิ่นเครื่องเทศเยอะแล้วหอม
หอม
กว่าที่เคยกิน
นี่ครับเรามาลองจิ้มน้ำจิ้มบ้างดีกว่า
นี่ จิ้ม
กินธรรมดาก็อร่อย พอจิ้มน้ำจิ้มเนี่ยอร่อยขึ้นมาอีก
อ่ะ
เอาเป็นว่าเนี่ยทุกอย่างอร่อยมากอร่อยจริงๆและที่ทึ่งที่สุดคือจานนี้เลยข้าวผัดปูละลายในปากสุดยอดจริงๆ
บอกตำแหน่งร้านครับอยู่แถวไหนอะไรยังไง
ค่ะก็ตำแหน่งร้านนะคะ
ครับ
อยู่ตลาดเลียบด่วนค่ะถนนรามอินทรา
ครับผม
ต้องบอกว่าในประเทศไทยของเรานี้นะฮะยังมีของกินอร่อยๆเนี่ยอีกมากมายเขาเรียกว่าแอปวงในนั่นเองนะ
เออ
ค่ะ
ฮะที่จะพาไปกินอาหารตามตอกซอกซอยที่ขึ้นชื่อที่มีคนมารีวิว
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราพามาแล้วครับกินเส้นทั้ง3ร้าน
ครับผมนะฮะ
มาจบมื้อเย็นแบบนี้โอ้โหขอบคุณพี่เอ๋มากๆฮะ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
และต้องขอขอบคุณเมื่อเช้านี้ด้วยนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อโลงศพ
ครับ
ร้านที่2ครับแซ่บสามแยก
ใช่แซ่บจริงอะไรจริงเอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับสามารถติดชมรายการกันได้นะครับผ่านทางแฟนเพจของเราเลยทาง www.facebook.com/lifesara.tv นั่นเองครับ
ครับ รวมไปถึงนี่ฮะ Instagram ของเรานะครับไลฟ์สาระทีวี
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นของเราสองคนก็ได้นะครับตามด้านล่างนี้เลย
ใช่ พูดคุยกันก็ได้แนะนำร้านอาหารมาก็ได้เช่นกันคุณผู้ชมนะครับสามารถติดตามชมรายการไลฟ์สาระแซทเทอร์เดย์ได้นะครับทุกคืนวันศุกร์แบบนี้เลยนะครับเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดี
ค่
สวัสดีคร
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
ับ เนี่ยกินให้หมดนะ
แล้วพี่เนี่ยฟ้าผ่าเนี่ยแล้วใครจะมาช่วยผมผ่าเนี่ย
เนี่ย พี่เอ๋กำลังหิว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือนะ
อืม
นี่